ซอยถามหัวใจเจ้า ให้อ้ายแน่ ว่ายังแค่ ยังเหลือฮักอยู่แค่ไหน กับเขาคนนั้นที่รับเข้ามาเบียดอาย เป็นแค่ช่วงเผลอหัวใจ หรือคิดมากไป กว่านั้น อยากให้หัวอายเดือดร้อนใจ มันรับบ่ได้ที่เห็นเข้ามา เกี่ยวพัน ทั้งน้อยใจเจ้า ทั้งอายสายตา ชาวบ้าน บ่อยากให้ทิ้งไว้นานรบกวนเจ้า ตัดสินใจ สิให้เขาไป หรือว่าให้อ้ายเจ็บ เลือกคนมีคะแนนเก็บ หรือว่าคนมา ใหม่ ถ้าให้เขาอยู่ กับแปลว่าอายต้องไป หักมาโซลมโซตาย หรืออายควรมีน้ำตา ขาดเจ้าเขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่ลายทำใจคงบ่หนักหนา แต่อายคนนี้ บ่ตายก็คงเป็นบ้า เพราะหากที่ให้แก้วตา มีค่าเท่าลมหายใจ สิให้เขาไป หรือว่าให้อ้ายเจ็บเลือกคนมีคะแนนเก็บ หรือว่าคนมา ใหม่ ถ้าให้เขาอยู่ กับแปลว่าอายต้องไป ทักมาโซลมโซตาย หรืออายควรมีน้ำตา ขาดเจ้าเขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่หลาย ทำใจคงบ่หนักหนา แต่อ้ายคนนี้ บ่ตายก็คงเป็นบ้า เพราะหากที่ให้แก้วตา มีค่าเท่าลมหายใจ